อาฝน อาฝน ยายด้วย โอ้ด้วย
น้องคะ ฝนบอกให้เช็ดโต๊ะให้สะอาดเนี่ยคะถ้าไม่สะอาดแล้วลูกค้าที่ไหนจะอยากนั่งคะ
โหยพี่นิดหน่อยเองอ่ะอย่าจู้จี้ไปหน่อยเลยนะ
ฝนเข้มแข็ง ห้ามทำตัวอ่อนแอเด็ดขาดนะ
ถ้าไม่เช็ดก็ออกไปซะ
พี่พูดอะไรนะคะ
บอกว่าถ้าไม่มาเช็ดก็ออกไปหางานที่ร้านอื่นทำซะ
เออคือ
จะเช็ดหรือไม่เช็ด
ค่ะค่ะเช็ดแล้วค่ะ
เช็ดให้สะอาดด้วย ฝนสัญญาค่ะ ว่าฝนจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาร้านของเราไว้ จนกว่าพี่ฟ้าครามจะกลับมา
เฮ้ย จะเอาจริงๆเหรอวะเนี่ย เนี่ยติดคุกมาตั้งปีอะ แต่เพิ่งจะแหกคุกออกมาเนี่ย บอกมึงตรงๆนะเนี่ยถ้าตำรวจจับได้นะกลับเข้าไปอีกกูขี้เกียจเข้าไปแล้ว
ติดคุกมาตั้งปี ได้วิชาความรู้มาตั้งเยอะ <laughs> คราวนี้ ไม่มีทางพลาดแน่เว้ย <laughs>
ไปลง
โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย
เฮ้ย ถ้าไม่อยากตายนะเว้ย อย่าขัดขืนนะมึง
คราวนี้เสร็จกูละมึง อย่าตบให้แก้มโยเลย
นี่ ฮัลโหล ตำรวจคะคือฉันเจอโจรนะคะ3 คนค่ะ ค่ะ
คุณใช่ไหมครับที่โทรไปแจ้งความ
ใช่ค่ะ
แล้วคนร้ายอยู่ไหนนะครับ
อยู่หน้ารถค่ะ
ไป
ใครวะ มองไม่ค่อยชัดวะ แต่งตัวยังกับตำรวจเลย
ก็ตำรวจอะดิ เฮ้ย ไอ้นี่มันในพวกที่แหกคุกมานี่หว่า สมน้ำหน้า รอบเนี้ยอยู่ในคุกยาวแน่
คือดิฉันต้องไปที่สน.ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คุณจะต้องไปแจ้งความนะครับ แล้วก็ให้การไว้เป็นหลักฐานที่โรงพักนะครับ
ได้ค่ะถ้างั้นเรารีบไปได้ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวดิฉันมีธุระต่ออีกอะค่ะ
ได้ครับ เชิญครับ
เฮ้ย แม่งมา
ใครเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้ตรงนี้
หนูค่ะ ค่ะพี่ฝน
นี่อะไร
เออ คือหนูขอโทษค่ะ
ขอโทษฉันเบื่อแล้วนะไอ้คำว่าขอโทษของเธอเนี่ย ทำไมถึงทำงานช่วยแบบนี้ฮะถ้าเกิดลูกค้าเขาเข้ามานั่งเลอะกระโปรงเลอะกางเกงจะว่ายังไง
เออคือก็
คือ เวลาทำงานทำไมไม่ตั้งใจทำงานเหมือนเวลาที่จับกลุ่มคุยกันบ้างคะ ฉันถามเธอจริงๆเหอะ เธอมีอะไรไม่พอใจฉันหรือเปล่า
เปล่าค่ะไม่ได้ไม่พอใจค่ะ
ถ้าไม่ได้ไม่พอใจทำไมไม่ทำตามที่ฉันสั่ง กับไอ้แค่เช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้ให้สะอาดแค่เนี้ยมันยากเย็นนักหรือไงฮะทำได้มะ
ได้ค่ะ
เช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้ให้สะอาดเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วถ้าเช็ดไม่สะอาดเนี่ยฉันจะให้เธอไปเช็ดห้องน้ำ ยืนทำไมเช็ดสิ
ค่ะค่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอะไรแล้ว โอ้ยหลานตกใจหมดแล้ว โอ้อย่าตกใจนะลูกนะขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก
ทำอย่างนี้แล้วจะหายตกใจเหรอครับ
จ้าคนโบราณเขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ไม่ยายฝนนี่นะยิ่งโตก็ยิ่งดุนะเว้ยเฮ้ย
ดุอย่างหมาบ้าแน่เด็กในร้านเนี่ยนะกลัวล้นร้านหมดแล้ว
โอ้อย่าว่าแต่เด็กในร้านเลยครับเป็นตามันก็ยังกลัวเลย
นั่นน่ะสิ
โอ้ยสงสารว่ะ
เอ้ยสงสารอะไรล่ะ
สงสารคนที่จะเป็นผัวมันไงล่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี ทำไมกลับช้าเหรอมีอะไรเหรอ
พอดี ฝนรถเสียนิดหน่อยค่ะไม่มีอะไร แล้วเมื่อกี้คุยอะไรกันคะฝนเห็นเสียงดัง
อ๋อ
เปล่าหรอกผู้ใหญ่เขาคุยกันน่ะ
เมื่อกี้ปู่โจ้บอกว่าอาฝนอ่ะดุยังกับหมาบ้าเลย
เฮ้ยโซดาทำไมปากพร่อยอย่างนี้วะลุงไม่ได้พูดสักหน่อยนึงลุงไม่ได้ว่าอะไรเลยสักนิดนึง
ไม่ได้พูดโจ้ไม่ได้พูด
ตาทวดยังบอกเลย
ไม่ได้ แหม พอคุณทูลหัว หยุดพูดสักทีตาจะซื้อไอติมให้กินนะ
ฝนรู้แล้วค่ะว่าทุกคนพูดเรื่องอะไรกัน เมื่อกี้ฝนดุเด็กที่ร้านใช่ไหมคะ จะว่าฝนดุก็ต้องดุค่ะ ก็ดูแต่ละคนทำงานกันสิคะทำงานแบบนี้มันก็ต้องดุกันบ้าง
ใช่ใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
นะ
น่าดุนะ
อุ้ยอาฝนไม่เห็นดุเลยเนี่ยครับ ทั้งสวยทั้งใจดี เหมือนนางฟ้าเลย
มันไส้เว้ยมันไส้ แหมมันไส้มันว่า
จริงเหรอคะ
จริงครับ
ถ้างั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาฝนพาโซดาไปทะเลดีไหมครับ
ดีครับ ดีมากมากเลยครับผม
ป้าคะถ้างั้นพรุ่งนี้ฝนฝากร้านด้วยนะคะพาโซดาไปทะเล
ตามสบายเถอะยายฝน ฝนเหนื่อยมามากพอแล้ว ไปเที่ยวมันก็ดี
ดีครับพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าเลยนะพาไปทะเลปุ๊บไปเล่นกาแฟไปเล่นน้ำไป
ใจไว้ที่มา รอนานไหมวะ
ไม่นาน แค่ปีหนึ่งเอง
นี่เห็นหน้ากันก็ตั้งท่าจะประชดกันเลยเหรอวะ
เออสิวะไอ้บ้า ไหนแกบอกแกไปแค่3 เดือนไง แล้วอีก9 เดือนที่งอกออกมาเนี่ย แกรู้ไหมฉันต้องหัวปั่นแค่ไหน ก่อนไปแกบอกมีอะไรก็ติดต่อแกได้ แล้วพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย ฉันเคยติดต่อแกได้บ้างไหมวะ ฮะ นี่ดีนะเนี่ยที่ฉันบังเอิญไปเห็นรูปของแกใน magazine ถึงตามหาแกเจอ
เออ พูดถึงเรื่องรูปของฉันใน magazine เนี่ย แกได้บอกใครหรือเปล่าวะ
เปล่า
ดีละ เพราะถ้าใครรู้เข้าเนี่ย เขาจะหาว่าฉันเพี้ยน
นี่แกไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องพูดเลยอิด แกรู้ไหมว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นบ้าง บอร์ดผู้บริหารเปลี่ยนหน้าไปตั้งหลายคน กลุ่มพันธมิตรก็เริ่มแตกคอกันเอง กฎหมายควบคุมก็ออกมาอีกตั้งหลายตัว และที่สำคัญที่สุดนะเว้ยที่แกต้องระวังไว้ ตอนนี้เก้าอี้ของแกไม่มั่นคงแล้ว ฉันพยายามจะรักษาสถานการณ์ให้ดีที่สุดแต่
เฮ้ย ใจเย็นก่อนเว้ย ค่อยๆเล่าก็ได้
โทษทีเว้ย ตอนที่แกไม่อยู่ฉันเครียดมากอ่ะ พอดีเจอแกเข้ามาก็เลยตื่นเต้นมากไปหน่อย
ฉันรู้ ว่าการที่ฉันให้แกอยู่ดูแลที่นี่แทนฉันเนี่ย มันเป็นเรื่องหินมาก ใจไว้
ไม่เป็นไร แล้วแกเป็นไงบ้าง
ก็อย่างแกเห็นนี่แหละ ฉันมีความสุขขึ้นมาก
เอาเถอะเดี๋ยวพูดอะไรเลยกลับบ้านดีกว่าปะ
ความรักใดๆใน